สวัสดีครับ。あの日本の大阪から来ました高本康夫と言います。えー、大阪で日本で一番人気のあるコンフォート Shoes を作っています。
คุณทากาโมโตะ ยาสุโอะนะครับ มาจากโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ทำงานเป็นผู้บริหารบริษัท RegettaCanoe ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรองเท้าเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นครับ
僕がデザインした、えー、たくさんの Shoes を日本でたくさんの職人さんたち、よんひゃくにんの職人さんたちと作っています。
รองเท้าของคุณทากาโมโตะเนี่ยผลิตโดย พนักงานผลิตมีจำนวนประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คนที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลยครับ
今日は、えーと、後ろにたくさんの商品を持ってきています。で、日本でできた商品なので、あの、ものすごく皆様が履いたことないぐらい履き心地のいい商品をお持ちさせていただいているので、ぜひお話を聞いてお試しいただければと思います。
และสินค้าที่ได้นำมาจัดแสดงในวันนี้นะครับ เป็นสินค้าที่นำมาจากในประเทศญี่ปุ่นทุกชิ้น ดังนั้นทุกท่านอาจจะไม่เคยได้ลองสวมใส่รองเท้าประเภทนี้กัน จึงอยากจะวันนี้อยากจะให้มาลองสวมใส่กันดูครับ
このリゲッタは日本でもたくさんの芸能人の方が履いてくれて、じゅうねんかんでよんひゃくろくじゅうまん足作らせてもらっている商品です。
รองเท้าของเรานะครับ แม้แม้แต่เหล่าดาราของคนของญี่ปุ่นเนี่ยก็สวมใส่กันอยู่มากมาย ซึ่งใช้ตั้งแต่ต่อตั้งมาเป็นจนถึงตอนนี้เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว ผลิตรองเท้ามากกว่า สี่ล้านหกแสนห้าหมื่น คู่ครับ
また芸能人だけではなくて、立ち仕事をたくさんする看護師さん、ナースさん、お医者さんとか、えー、あとは、えー、キャビンアテンダントさんとか、そういう人からも大人気の商品なので、たくさん歩かれる方や足にお悩みのある方はぜひお話を聞いてお試しいただきたいと思ってます。
และไม่ใช่แค่เหล่าดาราเท่านั้น ผู้คนที่ทำอาชีพที่จำเป็นต้องยืนเยอะๆอย่างนางพยาบาล หรือว่าแอร์โฮสเตสก็สวมใส่รองเท้าประเภทนี้อยู่เช่นกัน ซึ่งรองเท้าของเราเนี่ยแม้จะใส่นานๆแล้วก็ไม่รู้สึกเมื่อย จึงอยากจะขอให้ทุกท่านมาลองสวมใส่ดูครับ
たくさんの商品があるんですけれども、今日はあのこのパンプスを中心に皆様にリゲッタの秘密をお話しさせてもらえればと思っています。
วันนี้เรานำสินค้ามากมายมาจากประเทศญี่ปุ่น แต่ในครั้งนี้เราจะขออธิบายเกี่ยวกับรองเท้าส้นสูงคู่นี้ครับ
あのパンプスってね、あの皆さんあの履かれると我慢をすることが前提になって、パンプスは我慢することで綺麗になれる履物と誤解されていると思うんですけれども、日本の技術を使って履きやすい履物に生まれ変わらせてもらいました。
พอเมื่อพูดถึงรองเท้าส้นสูงเนี่ยใครๆอาจจะคิดว่าพอใส่แล้วอาจจะต้องเมื่อยจำเป็นต้องทนใส่ ดังนั้นคุณทากาโมโตะก็เลยใช้เทคโนโลยีของทางญี่ปุ่น ผลิตคิดค้นรองเท้าส้นสูงขึ้นมาใหม่ จะทำให้รองเท้าส้นสูงเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แล้วจะเจ็บเท้าหรือว่าเมื่อยอีกต่อไปทำให้ใส่ได้นานๆครับ
え僕はね、さんじゅうきゅうさいなんですけれども、もうにじゅういちねんかん靴を作っています。
ตอนนี้คุณทากาโมโตะอายุ สามสิบเก้า ปีแล้ว ซึ่งรวมเวลาทั้งสิ้นที่ทำรองเท้ามาเนี่ยก็เป็นเวลากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
じゅうきゅうさいの時から靴の勉強を始めたんですけれども、当時僕の先生に言われたのは、木型が靴の命になるよと教えてもらいました。
ในตอนที่คุณทากาโมโตะเริ่มเรียนเกี่ยวกับรองเท้าตอนอายุ สิบเก้า อาจารย์ของเขาบอกว่าการใส่รองเท้าวิธีการใส่รองเท้าเนี่ยคือชีวิตของรองเท้าครับ
はい、あの靴の木型が命っていうのは当時の僕にも分かったんですけれども、こんなに足の裏が平らな人っていてないですよね。
แต่ว่าคุณทากาโมโตะก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับคำพูดนั้นเท่าไหร่ เพราะว่ารูปร่างของรองเท้าที่เห็นอยู่นี้มันไม่เหมาะกับเท้าของคนเราครับ
で、こんなね、木型で靴を作って僕履きやすいわけがないと思って開発したのが、こういう木型やったんですね。
คุณทากาโมโตะคิดว่ามันไม่ใช่จึงคิดค้นและผลิตรองเท้ารูปร่างใหม่ให้เหมาะกับรองเท้าให้เหมาะกับเท้ามนุษย์มากขึ้นจนออกมาเป็นแบบนี้ครับผม
僕は、えー、この木型を研究して、そして日本の技術でリゲッタを作ってるので、履きやすい履物が作れてると自信があります。
คุณทากาโมโตะเชื่อว่ารองเท้ารูปร่างแบบนี้ที่ผลิตออกมาเนี่ยจะมีความเข้ากันกับรองเท้าเท้าของมนุษย์ ซึ่งจะทำให้สวมใส่ได้นานและมีความสบายมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เทคโนโลยีของทางประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
はい。あのー、いろいろこう靴の勉強をしていくうちに、履き心地ってどうやったらよくできるのかなと悩んでたんですけど、人間の足もやっぱりこういう風な形をしていますよね。
หลังจากตอนในช่วงที่คุณทาโมโตะคิดเนี่ยก็คิดมามากมายว่าจะทำยังไงดี ก็มาเริ่มจากรูปร่างเท้าของคนก่อนว่าเท้าของคนเราเนี่ยมีรูปร่างโค้งแบบนี้ใช่ไหม
ただね、あのー、いろんな多くの靴を見てると、大抵の靴ってこういう風に中敷きの部分、足の裏に触れる部分が平らなものが多いんです。
แต่ว่าพอมาดูรองเท้าทั่วไปที่แจกขายกันอยู่เนี่ยจะมีรูปร่างแบบนี้ก็คือจะมีส่วนแบนที่ไม่เข้ากับเท้าของคนเราครับ
はい。で、この平らなインソールに、この実際の足を乗せると、こういうふうに靴の中にはたくさんの隙間ができていると分かります。
แล้วพอสวมเข้าไปเนี่ยก็จะมีเห็นอย่างที่เห็นได้ว่าจะมีช่องว่างระหว่างเท้ากับรองเท้าอยู่
見てもらって分かるようにね、皆さんあのこんなに足の裏が広いのに、指の付け根とかかとのこのに箇所しか使えてなくて、すごくもったいないんです。
และทั้งทั้งที่เท้าของคนเมีพื้นที่กว้างมากมาย แต่ส่วนที่สัมผัสกับ รองเท้าเนี่ยจะมีแค่ตรงจมูกเท้ากับส้นเท้าเท่านั้น คุณทาคาโมโตะก็เลยคิดว่ามันน่าเสียดายมากๆเลยครับ
僕はこの隙間が足の疲れの原因じゃないのかなと考えてまして、こういう不思議な形のインソールを開発しました。
คุณทาคาโมโตะก็พอเห็นแบบนั้นแล้วก็คิดได้ว่าจุดจมูกเท้ากับส้นเท้าที่สัมผัสกับรองเท้าแค่สองจุดเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเราใส่รองเท้าแล้วเมื่อย ก็เลยประดิษฐ์คิดค้นอันนี้ขึ้นมาครับ
はい。で、そのインソールをこういうふうに中敷きの部分に装着させてもらって、先ほどの足を乗せさせてもらうと全然違いが分かってもらうと思うので、ぜひ見てください。
แล้วพอเอาส่วน ที่คิดค้นขึ้นมาเนี่ย
Attention please, Miss Nicole Tan Lee from Singapore.
ติดลงไปในรองเท้าธรรมดาแล้วก็ได้เห็น ได้
Would you please contact customer service section
อย่างนี้ เลยครับ
はい、
on the sixth floor?
あ の足の裏全体が今こう地面と噛み合っ ている状態になっています。
Miss Nicole Tan Lee from Singapore.
ก็จะ เห็นได้ว่า
Would you please contact customer service section on the sixth floor?
ช่องว่างเมื่อกี้ เนี่ยไม่มีอยู่ แล้ว เท้าจะเข้าพอดีกับรองเท้าได้เลย
Thank you.
足の裏全体使うとね、靴を履いた瞬間から、あ、気持ちいいって皆さん思っ、履いた瞬間から思ってもらえる履物なので、ぜひこれリゲッタをお試しいただきたいと考えています。
เป็นรองพอสวมใส่ด้วยเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าจะต่างกับรองเท้าทั่วๆไปนะเนี่ยจะต้องรู้สึกใส่แล้วรู้สึกสบาย จึงคุณทาโมโตะก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้ลองสวมใส่กันดูครับ
今の足の裏の状況をちょっと分かりやすくイラストで説明させてもらいます。
ต่อไปจะขออธิบายเรื่องอ่าส่วนของเท้ากับรองเท้าให้เข้าใจกันง่ายๆด้วยภาพนะครับ
足の裏、皆さん足の裏ってしっかりこういうふうに広いんですけれども、この普通の平らなインソールを使うとどうしてもこの指の付け根とかかと、このに箇所ばっかり使ってしまいます。
เท้าของคนเราพอสวมลงไปในเท้ารองเท้าทั่วๆไปธรรมดาก็จะใช้แค่ส่วนที่สัมผัสกับรองเท้าจะมีแค่ตรงจมูกเท้าตรงนี้กับส่วนส้นเท้าแค่สองที่เท่านั้นครับ
足の裏がこんなに広いのにこのに箇所しか使ってないっていうのはもったいないですし、このに箇所どうしても皆さん角質ガサガサができたり痛くなったりしやすくないですか？
และนั่นมันก็เป็นสาเหตุที่เวลาเราใส่รองเท้าทั่วๆไปมีส่วนที่ต้องรับน้ำหนักเราแค่สองจุดเนี่ยทั้งที่เท้าเรามีความกว้างมากๆมันทำให้น่าเสียดายและทำให้เท้าเราเมื่อยด้วยครับ
でも僕の作ったインソールは土踏まずをしっかり支えてくれて、かかともしっかりキープしてくれます。そして真ん中の部分もしっかり押さえてくれるので、平らやった足が弓形になるのでしっかり指先まで使えるような設計になっています。
แต่ว่าพื้นรองเท้าที่คุณทาคาโมโตะคิดค้นขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่แค่สองจุดเท่านั้นที่จะโดนเท้าแต่จะช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างเท้ากับรองเท้ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง หรือว่าตรงส้นเท้าส่วนที่เหลือไม่ใช่แค่ตรงกลางเท่านั้นจนไปถึงปลายนิ้วเท้าด้วยก็หรือก็คือจะทำให้เท้าเนี่ยพอดีเป๊ะกับรองเท้าเลยครับ
あのね、足の裏が、はい、こんなに広いのに、今まではこういう状態で足を支えていたんですが、これからはこのインソールを使うと、たくさんの人たちが下からぐっと支えてくれるような履き心地っていうのを体感してもらえると思います。
หรือพูดอีกอย่างก็คือเวลาเราสวมรองเท้าเข้าไปเนี่ยจะเหมือนกับว่ามีเพียงแค่สองคนคอยแบกรับรองเท้าเราอยู่จะทำให้เมื่อยแต่พอมีส่วนที่เพิ่มเข้ามาจะทำให้รองรับน้ำหนักเท้าเราได้มากขึ้นก็เหมือนมีคนมาเพิ่มมากขึ้นทำให้รู้สึกใส่สวมสวมใส่ได้สบายขึ้นครับ
これぐらいに足、あのー、インソールっていうのがすごく大事で、インソールもうこれ一つ靴に入れるだけでもリゲッタの履き心地っていうのは絶対他の靴と違うと皆さん感じてもらえると思います。
และเพียงแค่ได้เมื่อลองสวมรองเท้าที่มีส่วนพื้นรองเท้าด้านในที่คุณทาคาโมโตะคิดค้นขึ้นมาแล้วก็จะทราบได้ทันทีเลยว่ามีความแตกต่างจากรองเท้าธรรมดาทั่วไป
とね、あのー、インソール、これだけの秘密があるんですけれども、リゲッタはまだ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 秘密があって、はい、あのー、靴のヒールの部分なんですけれども、ヒールがね、最初からすり減った形状になっています。
และนอกจากส่วนภายในพื้นพื้นรองเท้าด้านในแล้วเนี่ยยังมีความลับอยู่อีกก็คือตรงส้นเนี่ยครับตรงส้นปกติแล้วส้นจะเป็นส้นตัดสี่เหลี่ยมๆแต่ว่ารองเท้าที่คุณทาคาโมโตะคิดค้นขึ้นมาตรงส้นจะมีส่วนบุ๋มเข้าไปเหมือนกับว่าถูกใช้งานมาแล้ว
はい、あの靴ってかかとがすり減ってきたら皆さん交換してしまうんですけれども、実はかかとがすり減ってきた時が一番足に馴染んでる状態なんです。
แต่ว่าพอเราถ้าสมมุติเราซื้อรองเท้าส้นสูงมาใหม่ๆแล้วเห็นว่าส้นมันไม่เรียบมันบุบเข้าไปก็อาจจะขอเปลี่ยนกับทางร้านแต่ว่าที่จริงแล้วถ้าส้นเท้ามันบุบเข้าไปเนี่ยมันเหมาะกับเท้าของเรามากกว่าครับ
だから皆さんもしね、お手持ちにパンプス、ヒールのパンプスがあったら、こうやって指上げてほ、指先から上げてほしいんですけど、普通のパンプスだとこういう風な動きができないんですね。普通やと転んじゃいます。なので、
ถ้า
かかとから着地できるっていう設計になっているのが、このヒールの特徴なんですね。
ถ้าใครใส่รองเท้าส้นสูงอยู่ก็ลองทำดูนะครับคือให้ลองยกปลายเท้าขึ้นดูถ้าเป็นรองเท้าใหม่ๆเนี่ยพอยกส้นเท้าขึ้นแล้วเท้าเราจะเอียงหรือล้มครับดังนั้นแต่ว่าถ้าเป็นมีรูปร่างที่เหมือนกับโดนใช้งานมาแล้วมันจะบุบลงไปนิดนึงจะช่วยรองรับน้ำหนักขึ้นได้ดังนั้นเวลาเรายกปลายเท้าขึ้นรองเท้าก็จะไม่ล้มทำให้เราไม่ล้มด้วยครับ
そして次がリゲッタで一番履きやすい秘密になるんですけれども、つま先が大きく反り上がっています。つま先に少し力を入れるだけでかかとがこうやってひょいっと持ち上がるんで、足がどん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 前に進むような設計になっているんですね。
และอีกความลับหนึ่งของรองเท้าดิเกตต้าก็คืออ่าส่วนปลายเท้าเนี่ยจะงอขึ้นมากกว่ารองเท้าปกติทำให้เวลาเราออกแรงเดินออกแรงกดเท้าลงไปปลายเท้าลงไปนิดเดียวจะทำให้ด้านหลังขึ้นมาได้ง่ายๆครับทำให้เราเดินได้ง่ายขึ้น
実はこの、この機能って日本のある履物からヒントを得て作らせてもらいました。
และไอเดียนี้เนี่ยก็ได้มาจากไอเดียรองเท้าที่เป็นรองเท้าดั้งเดิมของญี่ปุ่นครับ
その履物の秘密っていうのがこの下駄なんですね。この下駄の機能を日本製の力で蘇らしたのが今回お持ちさせてもらっているリゲッタの秘密なんです。
และที่มาของมันก็คือเกตะหรือว่าเกียร์ของญี่ปุ่นซึ่งรองเท้าของญี่ปุ่นเนี่ยคุณทาโมโตะได้ไอเดียมาจากรองเท้าเกียร์ของญี่ปุ่นและใช้เทคโนโลยีใหม่ของญี่ปุ่นออกมาเป็นรองเท้าริเกตต้าในวันนี้ครับ
下駄もね、つま先に少し力入れるだけでかかとがこうやってひょいっと持ち上がるような設計になっているんで、それを同じように現代版に復活させたのがリゲッタなんです。
รองเท้าเกียร์ของญี่ปุ่นเนี่ยเมื่อออกแรงกดปลายเท้าลงไปนิดเดียวข้างหลังก็จะยกขึ้นมาคุณทาคาโมโตะก็เลยได้ไอเดียนี้นำมาใส่ในรองเท้าของตัวเองจนออกมาเป็นรองเท้าในวันนี้ครับ
とリゲッタは年配の方にもとにかく人気がある秘密は、つま先が反り上がってるんでつまずきにくいんですね。だからよくつまずく人とかにはリゲッタを特におすすめしています。
และนอกจากนั้นในคนที่ในหมู่ผู้สูงอายุก็ได้รับความนิยมเช่นกันเนื่องจากไม่จำเป็นต้องออกแรงเดินก็ก้าวขาเดินได้ง่ายๆและล้มได้ยากด้วยครับ
この下駄、この技術を使って日本でリゲッタを作ってるんですけれども、もちろんこのアッパー、上に使われている素材も日本の技術がたくさん組み込まれています。
และนอกจากนั้นวัสดุที่ใช้ทำส่วนบนของรองเท้าเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีของทางญี่ปุ่นเช่นกันครับ
タイの方はサンダルを履かれる場合が多いと思うんですけれども、どうしても靴の場合ってあの足元が熱くなってしまいますよね。
แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะใส่รองเท้าแตะกันแล้วพอเวลาใส่รองเท้าส้นสูงหรือว่ารองเท้าที่ต้องคลุมเท้าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอับๆบริเวณเท้า
蒸れるのが嫌なので、どうしてもサンダルとか履いてしまうんですけど、あのこのパンプスは蒸れにくい設計になっているんです。
เพราะอย่างนั้นเราก็เลยอยากจะใส่รองเท้าแตะกันมากกว่าเพราะมันจะได้ไม่อับแต่ว่ารองเท้าของคุณทาคาโมโตะเนี่ยใช้วัสดุที่จะทำให้ไม่อับครับผม
実はここに実験道具がありまして、はい、この青い部分がこの表と同じ素材を使っています。
อ่านี่เป็นอุปกรณ์ทดลองเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับคือหนังตรงนี้เนี่ยใช้วัสดุเดียวกับที่ใช้ทำรองเท้าครับ
はい、でこの筒の上の部分に水を入れてまして、下から空気を送るので、ちょっと今から見てください。
จะเห็นได้ว่าทางตรงข้างบนมีน้ำอยู่แล้วข้างล่างไม่มีอะไรอยู่เดี๋ยวจะอัดอากาศเข้าไปให้ดูนะครับแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง
はい、下から空気を送ると、あのきちんと空気は通してくれるんですね。で、約革のさんばいの通気性があるので、夏でも一年中あの足が蒸れにくく、この商品を履いていただけます。
จะเห็นได้ว่าอากาศผ่านเข้าไปได้แต่น้ำข้างบนเนี่ยจะไม่ซึมลงมาก็หมายความว่าเวลาเราใส่รองเท้าแล้วเนี่ยน้ำข้างนอกจะไม่ซึมเข้าไปแต่อากาศจะผ่านได้ทำให้รองเท้าไม่อับดังนั้นถึงเราจะใส่ตอนหน้าร้อนแม้จะทำให้เหงื่อไม่ออกรองเท้าก็เลยจะไม่อับครับ
はい、あのー、やっぱり靴ってとにかく僕も履き心地いいものはたくさん履いてもらいたいんですけれども、少しでも嫌なところがあるとどうしても履くのをやめてしまうので、そうではなくてリゲッタって本当に足に良い靴なので、毎日皆さんに履いてもらいたいと考えています。
รองเท้าที่ใส่ใส่กันอยู่เนี่ยบางคนพอซื้อรองเท้ามาแล้วลองใส่ดูได้สักพักแล้วรู้สึกว่าใส่ไม่สบายไม่ชอบมันรัดเท้าหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะเลิกใส่ไปเลยหรือว่าทิ้งไปแต่ว่ารองเท้ารีเกตต้าของเราเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นใส่พอสวมใส่ตั้งแต่ครั้งแรกก็จะรู้สึกได้เลยว่าแตกต่างจากรองเท้าทั่วไปมันใส่สบายเพราะฉะนั้นอยากจะให้ลองมาสวมใส่กันดูนะครับ
はい、あの僕もにじゅうねんかん靴を作ってて、いろんな国、中国とか、えー、下の、えー、バングラデシュとかいろんなところで靴を作ろうと思いましたが、僕が作りたい靴はやっぱり日本の技術じゃないとできなかったっていうことで、今リゲッタで日本を盛り上、日本から世界を盛り上げようとしています。
คุณทาคาโมโตะทำรองเท้ามากกว่าสิบปีและได้เห็นรองเท้าของมากมายหลายๆประเทศออกมาแต่ว่ารองเท้าที่ตัวเองจะทำออกมานั้นยังไงก็อยากจะให้ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมของญี่ปุ่นจนออกมาเป็นรีเกตต้าในปัจจุบันครับ
はい、あのこのパンプスだけじゃなくて、後ろにはたくさんの商品があります。あのこれも僕が今までたくさんデザインしてきたものの一つなんですけれども、こういう面白い形をしたまん丸いヒールの商品もあれば、ウェッジと呼ばれる地面にぴったりくっつくようなサンダルもあります。そして僕はバナナって呼んでるんですけど、こういう可愛いヒールの商品も日本で作らせてもらっています。
ที่ให้ชมไปเมื่อสักครู่เป็นรองเท้าส้นสูงแต่ว่าสินค้าที่ได้นำมาจัดแสดงในวันนี้นอกจากรองเท้าส้นสูงแล้วยังมีอีกมากมายเช่นรองเท้าที่เป็นรูปร่างโค้งมนแบบนี้ครับเป็นรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าที่มีส่วนส้นกับส่วนปลายติดลงไปที่พื้นพอดีเลยนอกจากนั้นยังมีรองเท้าที่คุณทาคาโมโตะเรียกว่าบานาน่าหรือกล้วยมีรูปรูปทรงคล้ายกล้วยมาด้วยครับ
履物も一つ一つ人間と同じで履き心地が違います。だから皆さんには実際にこの機会に試し履きをしてもらえたらなと思っています。
รองเท้าแต่ละคู่ของคุณทาคาโมโตะเนี่ยมีแต่ละคู่ไม่เหมือนกันเลยเนื่องจากเป็น handmade ทุกคู่เลยครับและคุณทาคาโมโตะดีไซน์เองทุกคู่เป็นเหมือนกับคนเราที่คนเราแต่ละคนก็จะมีอะไรที่ไม่ซ้ำกันดังนั้นอยากจะให้ทุกท่านลองใส่ดูหลายๆคู่เพราะว่าไม่มีคู่ไหนที่เหมือนกันเลยครับผม
ぜひね、この商品の中敷きを後ほど指で触ってみてください。あの中敷きがね、こういうふうに柔らかくて、履いたら足にどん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 フィットしてくるっていう気持ちよさを味わってもらえると思います。
และส่วนปลายด้านบนเนี่ยจากที่เห็นจะได้จะเห็นได้ว่ามันอ่อนนุ่มมาก แล้วพอเราสวมใส่เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ามันนิ่มแล้วพอเราใส่ไปแล้วสักพักหนึ่งมันจะฟิตพอดีกับเท้าเราเลยครับ
はい、人間の足は本当に一人一人顔と同じで足の形も全然違います。で、その人の足に合うようにきちんとこういうふうに調節ができるような設計になっているんで、あのその点も皆さん実際に自分の足に合わせてみて試してもらえると、リゲッタはいくら歩いても疲れないっていうことを体感してもらえると思います。
รองเท้าเอ่อเท้าของคนเราเนี่ยก็เหมือนกับส่วนอื่นๆของร่างกายคือแต่ละคนจะแตกต่างกันไปทางเราก็เลยมีอ่าเป็นอย่างรองเท้าตัวนี้เป็นมีตีนตะขาบคอยให้ปรับขนาดครับผมดังนั้นอยากจะให้ลองใส่กันดูเพราะว่าไม่ว่าใครจะใส่แล้วก็จะรู้สึกสบายเหมือนกันแม้ว่าจะมีรูปร่างเท้าแตกต่างกันออกไป
サンダルでもね、あのこういうふうにつま先が、つま先に壁があるのが分かると思うんですけれども、指をぶつけても痛くないような、サンダルと靴の中間のような、皆さんの足を守ってあげられるような作りになっているので、しっかりその点も皆さんこう履いてもらった時に、あ、今自分の足が包まれてるなっていうふうに感じてもらえると思います。
และอย่างรองเท้าแตะคู่นี้นะครับปกติรองเท้าแตะที่เราใส่ใส่กันเนี่ยมันจะเป็นแบนๆแต่ว่ารองเท้าตรงนี้จะมีส่วนปลายที่โค้งงอขึ้นมาจะช่วยปกป้องนิ้วเราได้เวลานิ้วเราไปกระแทกอะไรก็จะไม่เจ็บครับผม
僕たちは裸足で生まれてきました。ただ、今の地球は裸足で歩くには困難な状況になっています。なぜならば地面はほとんどがアスファルトになっているからです。
อ่าเมื่อก่อนโลกของเราเนี่ยตอนที่โลกของเราเกิดขึ้นมาใหม่ๆยังเป็นพื้นดินอยู่แต่ว่าในปัจจุบันเป็นพื้นยางมะตอยพื้นแข็งพื้นร้อนๆใช่ไหมครับผม
裸足でアスファルトをもし歩いたら足の裏は傷だらけになるし、アスファルトはとても熱いのでやけどをしてしまいます。
แล้วพอถ้าเราไปใช้เท้าเปล่าไปเดินบนพื้นยางมะตอยหรือพื้นแข็งๆเนี่ยมันก็คงจะรู้สึกร้อนรู้สึกเจ็บเท้าอาจจะเป็นแผลด้วย
はい、だから僕の作る商品は靴底に厚みがたっぷりあります。
ดังนั้นคุณทากาโมโตะจึงทำให้พื้นของรองเท้าเนี่ยหนากว่ารองรองเท้าปกติทั่วไปเพื่อปกป้องเท้าจากพื้นที่ร้อนๆครับ
はい、厚くしている理由はアスファルトの衝撃をしっかり吸収するためと、アスファルトの熱、とても熱い熱を防いでくれるように、足の疲れを少しでも助けるように、こういうふうに開発させてもらってます。
และเหตุผลที่คิดจะทำรองเท้าพื้นรองเท้าที่หนาๆขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อป้องกันไม่ให้เท้ากระแทกกับพื้นแข็งๆและป้องกันไม่ให้ความร้อนจากพื้นขึ้นมาสัมผัสรองเท้าแม้แต่สักนิดหนึ่งดังนั้นคุณทาคาโมโตะก็เลยคิดค้นว่าจะทำยังไงให้รองเท้าเนี่ยมีพื้นให้หนาขึ้นได้ครับ
は日本で作られて、日本の芸能人さんもたくさん履いてくれてるんですけれども、僕が一番よくリゲッタを見るのは東京ディズニーランドに行った時に、あのたくさん歩くので、その間にこういう商品を履いている方をあの見れることが多いので嬉しいです。
อ่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรองเท้ารองเท้าของเราเนี่ยเป็นรองเท้าที่ผลิตในญี่ปุ่น ดังนั้นอ่าทางดาราของคนของทางญี่ปุ่นก็สวมใส่อยู่เยอะ แต่ว่าที่ที่คุณทาคาโมโตะเห็นว่ามีคนใส่เยอะมากที่สุดเนี่ยก็คือตอนที่ไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์ตอนนั้นโตเกียวดิสนีย์แลนด์เนี่ยเป็นสวนสนุกที่กว้างดังนั้นจึงต้องเดินเยอะครับ และที่นั่นอ่ะคุณทาคาโมโตะเห็นว่ามีคนใส่อยู่เยอะมากเลยก็รู้สึกดีใจมากๆ
はい、あの日本では本当たくさんの人に履いてもらってるんですけども、今回僕はこのバンコクでこの伊勢丹さんであの紹介させてもらう機会をいただいて、とても嬉しく思っています。
รองเท้าของคุณทาคาโมโตะนะครับ คนญี่ปุ่นตอนนี้ก็ใส่กันอยู่เยอะแยะ และในครั้งนี้ได้มาที่ประเทศไทยได้ให้ทุกท่านคนไทยได้ลองสวมใส่กันดูรู้สึกดีใจมากเลยครับ
はい、僕今さんじゅうきゅうさいですけど、じゅうきゅうさいの時初めての海外旅行がこのバンコクだったんです。だからこのバンコクで、えー、もう一度戻ってきてリゲッタ、自分の作った子供を紹介できるのが最高に嬉しいです。
ตอนตอนนี้คุณทาคาโมโตะอายุ สามสิบเก้า นะครับ แต่ว่าตอนที่คุณทาคาโมโตะเนี่ยได้ไปต่างประเทศครั้งแรกตอนอายุ สิบเก้า ก็คือมาที่กรุงเทพที่ประเทศไทยของเรา ดังนั้นคุณทาคาโมโตะก็เลยอยากจะนำสินค้าของตัวเองมานำเสนอให้คนไทยได้รู้จักกันครับ และมีความสุขมากยินดีอย่างมากที่ได้มาในวันนี้
僕がこのバンコクを好きなのは皆さんの笑顔が最高に素敵だからです。で、このリゲッタでもっと皆さんの笑顔を広げたいなと今心から強く思っています。
คุณทาคาโมโตะชอบรอยยิ้มของคนไทยของเรากันมากๆ ก็เลยอยากจะมาอีกอยากก็เลยอยากมาที่ประเทศไทย และอยากจะให้ทุกท่านได้ลองสวมใส่รองเท้าของคุณทาคาโมโตะดูเพื่อทุกท่านจะได้ยิ้มกว้างขึ้นไปอีกครับ
もしかするとね、皆さん、日本はものすごく裕福な国と思われているかもしれませんけれども、実は日本で靴を作っている職人さんは今はほとんど仕事がありません。なぜならば中国とかそういう国に製造を持っていかれているからなんですね。
ทุกท่านอาจจะคิดพอนึกถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะนึกถึงว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเป็นประเทศที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี คนทำงานก็งานก็ไม่ค่อยมีให้ทำรองคนที่ทำงานรองเท้าเนี่ยก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าทางจีนหรืออะไรเนี่ยจะแย่งการผลิตไปหมดเพราะใช้โรงงานผลิตนะครับ
ただ僕たちの大阪では、住んでる大阪ではリゲッタで街がものすごく元気になって、今大阪製として国からも認めてもらっています。
แต่ว่ารองเท้าของคุณทาคาโมโตะเนี่ยผลิตในเมืองเล็กๆในประเทศในจังหวัดโอซาก้า ซึ่งในตอนนี้ในประเทศญี่ปุ่นทุกคนก็ยอมรับว่ารองเท้าดิเกตต้าของคุณทาคาโมโตะเนี่ยได้ชื่อว่า Made in Osaka ครับ
はい。
その国から認めてもらった大阪製として、今は、えー、台湾とか香港とかいろんな国であの商品を、このリゲッタを販売させてもらって、えー、先週はニューヨークでも展示会をさせてもらいました。
และด้วยชื่อ Made in Osaka ที่ได้ที่ได้รับมาจากทางประเทศก็ตอนนี้ก็ส่งขายไปยังต่างประเทศด้วยเช่นฮ่องกงไต้หวัน และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ไปเปิดตัวที่นิวยอร์กมาด้วยครับ
あの日本のね、本当大阪という地域で作られた商品が今世界に大きく羽ばたこうとしています。で、いち早くこのバンコクで紹介させてもらったことがとても嬉しいですし、これからあのナイキとかそういうブランドに並ぶぐらい、これからリゲッタっていうのは有名になっていくと僕は信じています。
อ่าตอนนี้รองเท้าของเราเนี่ยก็เริ่มจากตอนตอนแรกเริ่มมาจากเมืองโอซาก้าแพร่ขยายไปในต่างประเทศ และในวันนี้ก็ได้มาที่ประเทศไทยในที่กรุงเทพและต่อไปมุ่งหวังทางเรามุ่งหวังที่จะเป็นแบรนด์ที่ทัดเทียมได้กับไนกี้หรือแบรนด์ระดับโลกแบรนด์อื่นๆครับ
これからも日本でナンバーワンのコンフォート Shoes として世界でリゲッタを紹介していきます。ですので、もしよければこのバンコクの皆さんもリゲッタを応援してもらえると心から嬉しいです。
และต่อไปเราจะขยายแบรนด์ออกไปในฐานะที่ได้ชื่อว่าเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพ เพื่อให้ได้เป็นชื่อว่าอันดับหนึ่ง และอยากจะให้ทุกท่านจดจำแบรนด์ริเกตต้าของเราไว้ และอยากจะขอการสนับสนุนจากทุกๆท่านต่อไปครับ
皆さんが足が疲れないように、皆さんの足元のことを真剣に考えた Shoes がこのリゲッタなので、えー、これからもよろしくお願いいたします。
รองเท้าริเกตต้าของเราเป็นรองเท้าที่ผลิตคิดค้นมาเพื่อให้ผู้สวมใส่ทุกท่านได้สวมใส่กันอย่างสบาย ผ่อนคลายความเหนื่อยหลังจากที่ได้สวมใส่ ดังนั้นอยากต่อไปอยากจะขอให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนเราต่อไปด้วยครับ
ขอบคุณครับ。
ขอบคุณมากครับ。